ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เช้านี้วันที่ 9 กันยายน 2567 นะครับเนาะ ก็แจ้งข่าวเนาะครับเนาะ <laughs> เกี่ยวกับท่านใดที่จะมานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะครับ หลวงปู่สุข คือเช้านี้นะครับ หลวงปู่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับท้องเสียเมื่อวานนะครับเนาะ ก็ได้ไปรอนะครับ หมอตรวจนะครับ ที่โรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับเนาะ ดังนั้นก็แจ้งไปยังลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมนะครับเนาะ ถ้าท่านใดจะมากลัวจะมาไม่เจอที่วัดนะครับเนาะ เนื่องจากตอนนี้ก็รออยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ รอคุณหมอที่จะตรวจนะครับ เพื่อให้การรักษานะครับเนาะ ในเบื้องต้นนะครับเนาะ ที่หลวงปู่ยังอ่อนเพลียนะครับ อ่อนเพลียจากการท้องเสียนะครับเนาะ เมื่อวานนี้นะครับ คุณหมอมดก็ได้มาตรวจดูเบื้องต้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีแรงนะครับ ยังอ่อนเพลียอยู่นะครับ ดังนั้นก็เรียนไปยังลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่จะมานะครับ พบหลวงปู่นะครับเนาะ ในช่วงวันจันทร์นะครับ ที่ 9 นี้นะครับ วันนี้หลวงปู่ก็มีกิจนิมนต์อยู่สองงานนะครับ ก็คงจะงดนะครับ ภารกิจนะครับ เนื่องจากหลวงปู่ไม่สบายเนาะครับเนาะ ก็น่าจะ น้าเปียกคงจะโทรแจ้งเจ้าภาพนะครับ ที่ได้กราบนิมนต์หลวงปู่เอาไว้แล้วนะครับเนาะ ก็ภาวนาให้หลวงปู่แข็งแรงไวๆนะครับเนาะ จะได้มาคอยนะครับ โปรดญาติโยมอีกเช่นเดิมเนาะครับเนาะ ก็อาการท้องเสียนะครับ มันก็ทำให้หมดแรงนะครับเนาะ ทำให้หมดแรงนะครับ อ่อนแรงเร็วนะครับเนาะ อายุก็เยอะนะครับเนาะ 88 นะครับ ซึ่งก็ ใกล้ที่จะถึงงานนะครับ วันเกิดหลวงปู่แล้วนะครับ แต่ก็ มา มี เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอันนี้ก็ เป็นเรื่อง ธรรมดานะครับเนาะสังขารร่างกายนะครับแก่แล้วอายุเยอะนะครับเนาะ แม้แต่เราคนหนุ่มนะครับเนาะ เวลาทานอาหารที่ อาจจะ เป็นวันที่ไม่ เป็นวันที่อาหารอาจจะไม่ถูก <laughs> หรืออย่างไรนะครับเนาะที่ทำให้ มีอาการท้องเสียนะครับเนาะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่นะครับเป็นได้หมดนะครับเนาะ ครับก็น่าจะ ไม่ เป็นอะไรมากเนาะครับเนาะถึงหมอแล้วนะครับเดี๋ยว ได้ให้คุณหมอตรวจนะครับ รับเกลือแร่หรือให้น้ำเกลือนะครับก็น่าจะมีแรงเร็วๆนะครับน่าจะมีแรงเร็วอยู่นะครับเนาะ กับวันที่ 15 ที่กำหนด จัดงานแสดงมุทิตาจิตนะครับจากลูกศิษย์ลูกหานะครับ ญาติโยมนะครับที่จะมาร่วมงานนะครับในวันนั้นนะครับ วันครบรอบ 88 ปีนะครับเนาะ หลวงปู่นะครับ มี อายุ จะครบ 88 ปีเต็มนะครับในวันที่ 15 กันยายน นะครับแล้วก็จะย่าง 89 นะครับหลังวันเกิด ไปนะครับเนาะก็จะมีงานแสดงมุทิตาจิตนะครับก็มีญาติโยมนะครับที่ จะมา ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับโรงทานนะครับ อาหารหวานข้าวนะครับเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานะครับฉะนั้นก็เชิญนะครับ
มาไวครับ
จะทำเสร็จแล้วแล้ว
โทรมาไอ้ลมแต่เช้าเราวันเหนื่อยอย่างฉัน
ครับ เดี๋ยวลมทำเสร็จก็จะได้ออกไปเลย เลยโทรบอก เนี่ย ไม่ล้มจะไม่
โทรมาถามแต่คืนแต่มึงหาหมอเลย กูก็ไม่ได้โทรมา
ฉันก็โอ้ยหมอก็3 ทุ่มกว่ายังไม่ได้ไหลเลย
เงินเลยเห็น
ไอ้หลานก็ขี้แตกกูก็ไม่รู้ให้ทำให้หลานพาไปเซเว่นก็กลัวหลานร้อง ฉันก็เลยไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อหมอกับพ่อหมอ
ทำไมหรอ
ไปวันแรกให้ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วกระปุกหนึ่ง
ครับ
พอไป เมื่อคืนนี่ใบน่ะก็ไม่ให้ฉันมาเอาไปก็พบหมออีกหมอนึงก็บอกว่าอ้าว แล้วหมอเมื่อคืนนี้ไม่ให้ใบนัดเหรอปกติฉีดยานี่มันต้องฉีดให้ครบ3 วัน 7 วันนะทำไมไม่ทำใบนัดให้
ครับเดี๋ยวช่วงสายๆ
ให้ฉันไปนั่งรอใหม่อีกกระโดดเอ้ยไอ้คนบ้าน
นะครับน้องก็จะได้ ตอนนี้กำลังประกอบอาหารนะครับจะได้นำอาหารไปถวายนะครับหลวงปู่
ไปตั้งแต่5 โมงยัน3 ทุ่มกว่ายังไม่ได้
นะครับได้ฉันนะครับที่
ให้ยาขัด
โรงพยาบาลนะครับเนาะเพื่อรอคุณหมอที่จะตรวจ
เขียนขวดใส่
นะครับอาการ <laughs> เพื่อได้รับการรักษานะครับให้มีแรง
โต๊ะอะไร
ตู้เขาเจ้าก็น้ำพริกก็ไอ้เนี่ยพริกผง
เร็วๆขึ้นนะครับเนาะครับ
เออกูก็ทำไปแล้วนี่แจกกันถึงกูกับเขาไปหมอนึงเนี่ยน่ะทำน้ำแจกน่ะ
ก็ฝาก
หัวมันทุกกูจะยกตะกร้า
ญาติโยมนะครับจะได้ทราบนะครับเนาะ
ฉันน่ะไม่ได้ให้ที่นี่หมอคนใหม่ก็ได้ว่าอย่างนั้น
เป็นยังไงครับเมื่อคืน
ต้องเอายาที่หมอจัดไปให้ให้ครบ 7 วันแล้ว
<laughs> สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับที่
หมอจะนัดวันที่15 ให้มา ตรวจปัสสาวะใหม่อีกนะ
พระประแดงอาเขตโอ้โห
ว่ามันมีเชื้อหรือไม่มี
เอา 15 15กับ
ครับคนก็ยัง
ของเคนเด็ก
อะยะ
บอกมึงเอา
นะครับเหมือนเดิมนะครับ
ก็หมอเขาวันนั้นพอดี
จาก
หมอใครหมอมัน
3-4 งานที่ผ่านมานะครับเนาะ
ฉันน่ะ 15 ฉันไม่ได้เข้างานแล้วฉันก็ต้องไป
การันตีได้เลยว่า พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ FC นะครับให้การ
แต่แกบอกว่าฉันมีไข้เพราะว่าฉันน่ะปวดท้อง
สนับสนุนอย่างเต็มที่เนาะครับเนาะ
กูบอก หล่อนที่ฉันมีไข้เขาบอกไม่ต้องถึงวัน
สนุกสนานนะครับม่วนกรึบ
ไปก่อนเพราะฉันไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อตัวนี้
<laughs> โดยเฉพาะ <laughs> นางยักษ์นะครับเนาะโอ
เราต้อง พักไป้แจกของนั่น
กับพระอภัยมณีนี่
ทำไมต้องต้มพักไป
ครับ
ตุ่มแต่พักนั่นแหละฉันเอาแต่เขาตัวนึงก็
นางยักษ์นะครับน้องหมิวนี่
อีก
สุดยอดนะครับเนาะ
กูเสียบของเขาแล้วที่ยกของเขานั่นแหละไปเลยแล้วจะเอาจาน
เสียงดีนะครับ แสดงได้ดีมากนะครับเนาะเสียงดีมากเลยนะครับเนาะ
ในว่างในตะกร้า ถ้าอำเอา
ก็หลาย
ไปไหนไหนเนี่ยกู
ไปตะกร้านะ
ๆ
โอ้ยนอนกับฉันสั่ง
คืนที่ผ่านมานะครับสุดยอดนะครับเนาะคน
เดินใส่กองทรายไปใส่
อะยะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่
น้ำหมาอีกิ่งอยู่ขอมตะเพียง
โคราชนะครับพานทองชลบุรี
สามรอบสี่รอบเดินไปเดินมารองเท้าก็ไม่ใส่
นะครับพระประแดงอาเขตเมื่อคืนนี่นะครับเนาะโอ
เอาไปเทเก็บเอ็ด้ตำหยานปูมันเก็บไว้กินก็เอามาใส่กับมังหมามัน
ยครับ อะยะเลยพี่น้องเอ้ยอะยะเลยนะครับ
ไอ้โตไปดูอ่ะไอ้โตดูมึงดูทำไมมันแกะไอ้โตก็เดินไปฉันก็ค่อยๆไปเอ๊ะเขากระมังหมาพร้อมจักอะไรไปใส่เต็มน้ำโคกกระโปกอ่ะ
โดยเตยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเนาะ การันตีได้เรื่องความสนุกสนานนะครับเนาะ วันนี้อีกวันนี้อีก นะครับ
พ่อมันอยู่เฉยทำไม
ข้างวัดบางปิ้ง
เขาก็มั่งหมาน้ำก็
นะครับข้างวัดบางปิ้งนะครับก็ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจนะครับเนาะ
ใส่ทรายใส่กระสอบ
เหยียบทาง
ส่วน
พ่อบอกโอ้ย
ไป
ลาวองหญิงเราก็นะครับ
ฉัน
โกอินเตอร์นะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
เอา
เออไปไป
ก็กำลัง
ทำอะไรก็ทำเลย
เฮงเฮงปังปัง <laughs> นะครับกับ
จัดการของ
ทิปนะครับในแต่ละวันนะครับมาลัยน้ำใจในแต่ละวันโอ้โหครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนเยน <laughs> สุดยอดครับแต่คิดเป็นเงินไทย <laughs> นะครับคืนหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับเนาะเอา สุดยอดนะครับกว่าจะถึงวันกลับนี่ น่าจะหลาย แสนเงินไทยอยู่เนาะโอเคดีใจนำลูกสาวหลานนะครับเนาะครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ บอกให้รู้นะครับว่าหลวงปู่ตอนนี้รอคุณหมอตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับเนาะ เกี่ยวกับอาการท้องเสียนะครับเนาะ เพื่อให้คุณหมอได้ตรวจเช็คดูอาการ หรือจะให้น้ำเกลือนะครับหลวงปู่นะครับ ก็แจ้งไปยังลูกศิษย์ญาติโยมที่จะมาในช่วงเช้านะครับ ก็หลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับ ไปรับการรอหมอตรวจนะครับ ที่โรงพยาบาลหนองบุญมากนะครับ ดังนั้นก็นำเรียนให้หลายๆท่านได้ทราบนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับ กดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ